ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ มีการคัดสรรสินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าเกษตรอินทรีย์ เชื่อมโยงกับตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัยสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรและผู้ประกอบการค่ะ บรรยากาศที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ณ ลานจอดรถห้างเทสโก้โลตัสอุตรดิตถ์ นายพิพัฒน์จันทเขต รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยกับเราว่า จังหวัดอุตรดิตถ์ได้คัดสรรสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ที่โดดเด่นและมีชื่อเสียง รวมถึงมีคุณภาพ จนได้รับการรองรับมาตรฐานมาแสดงและจัดจำหน่ายให้ประชาชนได้เข้าร่วม ชิมช็อปสินค้าคุณภาพในงานค่ะ เขามีชื่อว่างานมหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยจังหวัดอุตรดิตถ์ภายใต้โครงการส่งเสริมเพิ่มช่องทางตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ จัดขึ้นไปแล้วนะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันนี้ค่ะ ยี่สิบสาม สิงหาคม เพื่อส่งเสริมสร้างโอกาสและเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ ผลิตภัณฑ์ต่างๆของจังหวัดอุตรดิตถ์ และเป็นการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรรวมถึงผู้ประกอบการสินค้าเกษตรปลอดภัยด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ท่านพาณิชย์จังหวัดอุตรดิตถ์ก็ได้บอกกับเรานะคะ ท่านณัฐพร มหาไพบูลย์ค่ะสำหรับการจัดงานนี้เนี่ยก็มีผู้ผลิต รวมถึงผู้ประกอบการสินค้าเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ก็มาร่วมออกร้านกันเยอะมากนะคะ ดูสิคะ เดินช้อปปิ้งกันเพลินๆ แบบนี้แหละค่ะคุณ ทั้งข้าวอินทรีย์ สับปะรดห้วยมุ่นของ จี เอ พี กล้วย จี เอ พี เหมือนกันที่ได้รับมาตรฐานนะคะ ผักผลไม้ปลอดสารพิษ ผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารค่ะ เครื่องดื่มด้วย